นะฮะข่าวต่อไปครับแฟนคลับของเป๊กผลิตโชคโอ้โหท่านผู้ชมเกิดมาไม่เคยเห็นทุ่มสุดตัวฮะทุ่มขนาดไหนลองไปฟังดูข่าวสุดยอดเลยครับสำหรับหนุ่มคนนี้นะครับเป๊กผลิตโชคครับกลับมาดังแบบห้างแตกแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาแล้วก็คัมแบ็กคัมแบ็กนะครับพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยนะครับก็ถึงขั้นนะครับทำแบบว่าผลิตโปรเจกต์นะครับเพื่อโปรโมทเพลงโทษที่เอาแต่ใจนะครับนะฮะซึ่งเป็นเพลงใหม่ของเขาให้สมกับที่เป๊กเนี่ยเขารอคอยมา10ปีนะครับซึ่งแฟนคลัับบเนนี่ยะครรจิง จังมากนะครับเขียนโครงการทําใบเสนอราคาเพื่อให้ในกลุ่มเนี่ยได้ตกลงแล้วก็เลือกกันว่าจะทําอะไรด้ออกับคุณเป๊กด,ดีนะครับซึ่งยอมรับว่ากากรทําโปรโมทหรือว่าเอาเพลงลงจอ LED นั้นเนี่ยนะครับราคาสูงมาก ก็ใช่สิครับใช่สิครับนะฮะแป๊บแปนแต่ดูดูครับมันขึ้นแล้วจริงๆครับใช่ครับนะแล้วก็แฟนบทุกคนเนี่ยก็บอกว่าพร้อมใจกันทำนะครับโดยทางกลุ่มเนี่ยก็จะทํากระเป๋าขายไปละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งได้ยอดเนี่ยฮะแบบถล่มทลายเลยนะครับบางคนเนี่ยไม่รับกระเป๋าด้วยซ้ํานะครับ คือขอแบบว่าร่วมแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับเมื่อเป๊กรับรู้ถึงความรักที่แฟนๆทําให้เนี่ยนะครับก็ต้องขับรถวนดูจอ LED กันเลยทีเดียวครับอออืืหคุณรู้ไหมว่าทําไมถึงแฟนๆเขาถึงได้เอาชุดนี้ของเป๊กขึ้นจอ LED เลยก็เป็นเพราะว่าท่านี้ค่ะ <ไง S 1> คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนต้องรอนิดนึงก่อนต้องรอนี้ท่าไหนไอ้เจ้าเมื่อกี้เห็นแตขาทำะเป็กเขาแต่ว่าเป็กเขาลิ้นยาวขึ้นเยอะลิ้นแต่งมากเพาะคุณลิ้นหน้าเกียดมากตัวคนดูจะรับไม่ได้ ที่ดูนเดียวนี้นะเบยเขาไม่ธรรมดาเลวนะเขาแบบว่าเขาไปแบบก้าวไปแบบไกล่ไปเรื่อยๆนะผมก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จที่ได้แล้วก็ความรักที่มาจากแฟนเพลงของคุณนะครับเบยครับครับผมแล้วก็